ก่อนที่เรานะครับก่อนที่เราจะออกไปทำงานนอกบ้านนะครับไม่ว่างานราชการเอกชนหรือว่างานส่วนตัวอะไรก็ช่างนะครับ การเซตร่างกายของเราก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำงานข้างนอกนั้นเราต้องเซตนะครับเซตร่างกายเซตที่อยู่อาศัยเซตสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายในบ้านนะครับให้ดีให้เป็นระเบียบให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเป็นการจัดวางระเบียบนะครับของสิ่งแต่ละสิ่งนั้นจะทำให้จิตใจเราดีจิตใจเราสงบจิตใจเรามีสมาธิมีสมาธิในการทำงานพอเราออกไปเนี่ยนะครับพอเราออกไปเนี่ยงานมันก็จะสำเร็จนะครับทำอะไรก็สนุกทำอะไรก็มีความสุขเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอีกส่วนนึงคือเป้าหมายครับเป้าหมาย ในงานในแต่ละวันมีอะไรบ้างนะครับในทางที่เขาทำประสบความสำเร็จต้องบอกว่าต้องอย่างน้อยต้องอมีหกเป้านะครับหกเป้าสำคัญนะครับว่าอะไรสำคัญนะครับสำคัญที่สุดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเรียงไปครับเรียงไปนะครับอันไหนสำคัญที่สุดก็อยู่ที่หนึ่งนะครับดังนั้นในแต่ละวันเราจะกำหนดเป้าหมายหกเป้าหมายในการทำงานของแต่ละวันนะครับหากทำแล้วไม่สำเร็จเนี่ยเช่นเช่นทำไปแล้วเนี่ยได้แค่สี่นะครับเหลือสองนะครับห้า หกเนี่ยอีกวันต่อไปแล้วก็เริ่มอันที่ห้าเนี่ยมาเป็น อีกวันหนึ่งเป็นอันดับที่หนึ่งของของวันต่อไปก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะก็จะประสบความสำเร็จงานก็จะ บรรลุผลตามเป้าหมายทุกอย่างนะครับดังนั้น การกำหนดเป้าหมายในแต่ละวันก็สำคัญนะสำคัญที่สุดเลยนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือการจัดเรียงงานนะครับการจัดเรียงงานนะครับด่วนด่วนมากด่วนที่สุดครับสามอย่างครับสามอย่างหากเราจัดเรียงนี้เราจะบริหารจัดการภายในเวลาได้แต่ถ้าเราจัดเรียงแล้วไม่ถูกต้องเอางานด่วนไปไว้ด่วนที่สุดเนี่ยนะครับเอาด่วนสุดไปไว้ด่วนมากเงี้ยมันมันมันก็จะทำให้งานเนี่ยไม่สำเร็จหรือว่าถูกตำหนิหรือว่าบกพร่องได้ดังนั้นลองจัดเรียงให้ดีครับอันไหนงานรูทีนที่ต้องส่งอันนั้นก็เป็นงานด่วนธรรมดาอย่าไปเอางานด่วนที่สุดไปไว้หลังงานด่วนไปไว้หลังงานด่วนมากนั้นต้องสำคัญนะครับดังนี้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดเรียงให้ดีครับวันนี้พบกันสั้นๆแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ